ครับวันนี้มาพบกับคุณครูมนตรีลำคำอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวชมสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ใดบ้าง เรามาชมกันเลยนะครับ เทวสถานปางแขก เทวสถานปางแขก หรือเรียกสั้นๆว่าปางแขก เป็นโบราณสถานอยู่ในเขตตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ปัจจุบันตั้งอยู่บน เกาะกลางถนนบริเวณแยกถนนวิชาเยนกับถนนสุรสงคราม ถือเป็นปราสาทขอมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดลพบุรี ในยุคปัจจุบันนักวิชาการบางท่านได้สันนิษฐานว่าปางแขกถูกสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้า บางก็ว่าสร้างตั้งแต่ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก มีรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบสมัยพระเจ้าสุริยวงศ์วรมันที่สอง ที่นี่จึงเป็นปราสาทขอมที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดลพบุรีและภาคกลาง ทั้งนี้มิทราบว่าใครเป็นผู้ริเริ่มในการสร้างปรางแขก โดยอาจสร้างขึ้นตามพระบรมราชโองการของพระมหากษัตริย์ หรือสร้างจากการอุปถัมภ์ของผู้นำท้องถิ่น ตัวเทวสถานประกอบด้วยปราสาทอิฐสามองค์ เรียงตัวกันในแนวเหนือใต้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตามธรรมเนียมที่พบในกัมพูชา องค์กลางมีขนาดใหญ่กว่าองค์อื่นๆ มีประตูทางเข้าเพียงประตูเดียวในแต่ละปราง ส่วนอีกสามประตูเป็นประตูหลอก และไม่มีชนวนเชื่อม ดังพระปรางสามยอด แต่เดิมก่อด้วยอิฐไม่สอปูนและคาดว่าคงพังทลายลง ช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จึงมีการปฏิสังขรณ์ปรางทั้งสามองค์ขึ้นใหม่ ในรูปแบบถืออิฐสอปูนแต่ละก้อนเชื่อมต่อด้วยยางไม้ และสร้างอาคารอีกสองหลังขึ้น เพิ่มเติม โดยอาคารแรกเป็นวิหารทางด้านเหนือ ส่วนอาคารอีกหลังทางทิศใต้สร้างเป็นถังเก็บน้ำประปา และอาคารทั้งสองเป็นศิลปะไทยผสมยุโรปตามพระราชนิยม โดยประตูทางเข้ามีลักษณะโค้งแหลม ต่อมาเมื่อเทวสถานปางแขกชำรุดทรุดโทรมลง กรมศิลปากรจึงเข้าไปทำการบูรณะเพิ่มเติม และเทคอนกรีตเสริมฐานรากจนถึงยุคปัจจุบัน จากพุทธศตวรรษที่ สิบหก เป็นต้นมา อาณาจักรขอมได้ขยายอำนาจมาทางตะวันตก และเข้ามาในบริเวณนี้ด้วย ทำให้ความสำคัญของละโว้ลดลง ศิลปวัฒนธรรมของขอมได้แพร่เข้ามาในดินแดนประเทศไทย โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปัจจุบันนี้ยังมีโบราณสถานศิลปะขอมให้เห็นอยู่มากมาย เช่น ปราสาทพนมรุ้งที่จังหวัดบุรีรัมย์ ปราสาทหินพิมายจังหวัดนครราชสีมา และเลยมาทางตะวันตก คือปราสาทเมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรี ในระยะเวลาดังกล่าวนั้น ลพบุรีซึ่งเป็นเมืองศูนย์กลางที่สำคัญทางภาคกลาง จึงได้รับอิทธิพลศิลปะของขอมไว้เป็นอันมาก แต่ก็ได้ปรับปรุงผสมผสานรูปแบบให้มีลักษณะเฉพาะเป็นของตนเอง เช่น พระปรางสามยอด ในตัวเมืองลพบุรี แม้จะมีลักษณะสถาปัตยกรรมรูปพระปรางตามขอม แต่เป็นการสร้างเลียนแบบของขอมเท่านั้นเอง